กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมอยู่ผมนะ เกมใหม่ล่าสุด store ไทยมาแล้วปรับภาษาไทยได้นะครับแล้วก็ปรับภาพให้สุดภาพก็จะสวยแบบนี้เลยนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sesero Cabal PUBG Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact อีกเยอะแยะมากมายนะและเอฟเฟกต์เว็บไซต์ตามนี้มาดูได้ฝากไว้ด้วยกันดั้มนะ รับเติมทุกแพ็คเช่นกันนะแพ็คใหญ่เหลือ 1,690 นะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ ใครเล่นอยู่โอดินวาฮาร่านะจะเติมแพ็คไหนก็แล้วแต่รับเติมทุกแพ็คเลยปลอดภัย 100% แน่นอนนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะ นี่ คือโปรแกรมจะลองมันปรับปุ่มให้เลยครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับ สบายมากนะฮะ อันนี้กำลังสอนอยู่นะผม ตอนนี้ก็มีแค่สอนกระโดด movement นะฮะ ทักษะเปิดเกาะนะครับผม เรียบร้อย น่าเล่นมากนะภาษาไทย สโตร์ไทยโหลดได้เลยครับผม เอ้ยให้ไปไหนวะ <laughs> มุมกล้องนะครับปรับอย่างนี้ได้ครับ เฮ้ย ผมหลงทางหรือเปล่าวะ ทำไมศัตรูหายอ่ะ อ้าว <laughs> ผมมาถูกทางเปล่าวะ บรรยากาศภาพโอเคเลยครับ เฮ้ย อันนี้ตายไม่ได้ งานงอกแล้วลืมทาง <laughs> เฮ้ยไม่มีทางบอกด้วยนะไปทางไหน ไปดูแผนที่ก่อนนะผม ต้องไปทางนี้ ชิบหายแล้ว <laughs> มาผิดทางแล้วเนี่ยผมว่า โอ้กำลังดีเลย เล่นใหม่ได้ไหม รับ50วิญญาณ quest ไม่ได้ด้วย ก็วิ่งดูบรรยากาศไปก่อนแล้วกัน เมื่อกี้ผมฟันปุ๊บผมลืมดูว่าผมวิ่งไปทางไหนนะลืมดูแผนที่ด้วย อ๋อมาจากตรงนี้ ตอนแรกมันก็มีลูกศรนำทางนะ ไปมาไม่เห็นมี กำลังชมเฮ้ยอ้าว งงเลยครับ <laughs> งงเลยครับผม ชี้หายแล้วไปยังไงวะเนี่ย ข้างบนเหรอ ไม่ได้ครับ ต้องวิ่งมาตรงนี้หรือเปล่า เส้นทางน้ำ ไม่ก็บันได เวนกลัมเลยครับผม แสดงว่าบันไดฝั่งนู้นแน่ๆเลยตะกี้ โต เหมือนวิ่งดูทุ่งหญ้าเลยครับ จะบู๊สักหน่อยโอ้โถเอ้ย จบข่าวเลย ออกเกมเข้าใหม่ก็ได้นะท่าน แต่ผมรู้สึกว่า มันมีบันไดนี่นะ ที่วิ่งวนไปแล้วผมว่าบันไดมัน มีอะไรเปล่าวะ มันก็ไปต่อไม่ได้นะ เนี่ยก็เหมือนเดิม เกมมันบั๊กหรือเปล่าวะ ถ้าใครจะเล่นก็ต้องดูแผนที่ประกอบไปด้วยนะครับ งั้นเสร็จเลย <laughs> ออกเข้าใหม่ดีกว่า เวรกรรมเนี่ย ผมก็ลืมว่าผมมาจากทางไหนเมื่อกี้ผมไปกดมุมกล้องปุ๊บมันหันปุ๊บ ก็เรียบร้อยเลย แย่เลย มันไปทางนี้ใช่ไหม ข้างหน้า ข้างหน้าที่เราวิ่งมา เฮ้ย มันใช่เหรอวะ มันต้องวิ่งลงนี้หรือเปล่า ลงมานี่ มานี่ มานี่ วิ่งมานี่ โอ้แผนที่ เนี่ยต้องวิ่งมาจุดตรงนี้ขึ้นมานี้สะพาน ลองดูดิ ยังไม่ทันได้เจอศัตรูเลยนะ นี่แล้ววิ่งมานี่ ขึ้นนี้ แผนที่มันไม่ละเอียดโอ้โหเกมแนวแอคชั่นแทนที่จะ มีลูกศรวิ่งวิ่งหน่อยนะ นี่เห็นไหมแล้วก็ขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานก็ลงไปทางซ้าย สะพานนู้น นี่ไงจริงเลยครับผม โธ่นี่ให้ต้องวิ่ง จุดเริ่มต้นมานี่มานี่มาเส้นนี้มานี่ขึ้นสะพานเจอนี่ขึ้นมาวน กำลังจะบู๊เลย แม่งวิ่งสลงเลย ต้องเก็บเหรียญนี้ได้50อันนะถึงจะผ่าน quest ได้แล้ว โถ่เอ้ย skill ดาบ ได้ดาบมาใส่นะ นี่มันจะมีเขียวๆตรงนี้ต่อนะครับ เราวิ่งดูด้วยนะครับแผนที่ไปด้วย เราวิ่งมาจากตรงนี้มานี่มานี่ เบ่งพลัง ผมว่าวิ่งผิดทางเองเนี่ย ไม่น่ากดมุมกล้องนะครับผม นี่ gameplay ประมาณนี้แหละท่าน มีภาษาไทยก็ลองเล่นดูนะครับผม เฮ้ยเบ่งพลังไม่ได้ ประมาณนี้ครับผม โอ้โห แล้วก็มีแบบสอบถามมีชุมชนการเล่นกิจกรรมนะฮะ ก็ลองมาเล่นดูนะฮะ ก็อย่าเผลอไปกดแบบผมแล้วกัน มุมมองมันจะ พลิกไปหาแผนที่ไม่เจอนะประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม